และนี่ก็จะเป็นช่วงท้ายเกมของ Arena Breakout นะครับ ว่าผมจะรอดหรือไม่ มาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้สักกี่บาทนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มของก่อนก็แล้วกันนะท่านผู้ชม สิ่งที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้น ใช่ ผมเจอตัวแฝง ไม่ได้ตัวเดียวนะ สามตัว ไอ้เหี้ย ตัวแฝงแม่งสามตัวเลยเหรอวะเนี่ย แล้วแม่งมาเป็นทีมด้วยนะ จังหวะนี้ผมโดนไอ้แก๊งตัวแฝงสามตัวที่ท่านผู้ชมเห็นในรอบที่แล้วเนี่ย ตามรังควานผม ใช่ จังหวะนี้ก็ซัดกระสุนปืนสกาไป แต่ว่าแม่งกระสุนหมดไอ้เหี้ย ไม่ใช่ตัวเดียวนะ สอง สาม ใช่ นี่กำจัดตัวแรกไปก่อน นี่ครับ จังหวะกำจัดตัวที่สองแล้วตัวที่สามนี่นะ โอเค ชึบ ต้องยิงที่หัวเท่านั้นนะ ถึงจะให้มันตายไวเนี่ยนะ โอเค นะครับ จังหวะนี้ก็หาลูทของดีกว่า ว่าจะได้อะไรบ้างนะ มาดูกัน ไอ้เหี้ย กูก็เพิ่งนึกได้ว่ามีตัวหนึ่งใช้ M4 อยู่ กูลืมหยิบมา ไอ้สัตว์ เสียดายเลยนี่